갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나.
สวัสดีค่ะ ลัคกี้ เจน ค่ะ วันนี้เราก็พามาเดินคลองแม่ข่านะคะ ที่นี่ก็จะเป็น นิวแลนด์มาร์ค แห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ จะอยู่ย่านกำแพงดินนะคะ ประวัติของคลองแม่ข่านะคะ ก็คือเป็นคลองโบราณสายหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งชัยภูมิที่พญามังรายทรงเลือกที่จะสร้างเมืองเชียงใหม่ ก็เมื่อประมาณ เจ็ดร้อย ปีที่แล้ว เดิมคลองแม่ข่าเนี่ยก็ทำหน้าที่เป็นคูเมืองชั้นนอกที่โอบล้อมเมือง แล้วก็เป็นทางระบายน้ำล้นลงสู่แม่น้ำปิงนะคะ หลังจากที่มีการขยายตัวของชุมชนเมืองมาเมื่อสามทศวรรษที่แล้วนะคะ ก็เลยทำให้คลองแม่ข่าเนี่ยเน่าเสียอย่างหนักเลยนะคะ ใช้อุปโภคบริโภคไม่ได้ ก็ทำให้มีผลกระทบกับชาวบ้านนะคะ เขาก็เลยแบบรีโนเวทเส้นทางทั้งหมดตั้งแต่ที่แบบเดินเข้ามานะคะ ก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ตั้งแต่ทางเข้าจนมาถึงตรงสุดเส้นทางนะคะ อันนี้เป็นผักที่ชาวบ้านเขาปลูกนะคะ เป็นใบแมงลักมะเขือเทศ ปลูกริมคลองแบบนี้คือผักงามงาม
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going, going, going crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
หลังจากที่มีการปรับปรุงคลองนะคะ ชาวบ้านเขาก็จะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์หลังบ้านให้ดูสวยงาม ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก ที่นี่ก็เลยดูคล้ายคลองอุตรุของญี่ปุ่น คือจะมีแบบมุมสวยๆไว้ถ่ายรูป แล้วก็มีสะพานเหลืองเป็นจุดแลนด์มาร์คนะคะ ที่แบบใครๆมาก็ต้องถ่ายรูป ก็คือจริงๆสวยมากๆเลยนะคะ ถ้ามาเดินช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นๆเนี่ยคือสวยมากๆเลย ช่วงเย็นเขาก็จะมีไฟนะคะ เปิดไฟมันก็จะดูแบบโอ้บรรยากาศแบบโรแมนติกมากๆเลยนะคะ ตลอดสองข้างทางนะคะ ก็จะมีชาวบ้านเขามาเปิดร้านขายเครื่องดื่มนะคะ ใครเดินแบบร้อนๆเนี่ยก็คืออุดหนุนชาวบ้านเขาได้คลายร้อน
갑자기 내게 나타나준 너.
난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
ตอนนี้เราก็เดินมาประมาณ ห้าร้อย เมตรแล้วค่ะ อีก สองร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะถึงจุดสิ้นสุดของโครงการรีโนเวทของแม่ขานะคะ วันนี้แดดแรงเราอุตส่าห์ว่าวันนี้จะครึ้มๆสักหน่อยมาเดินจะได้ไม่ร้อน เออ <laughs> คืนนี้แดดแรงมาก <laughs>
Crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going
คืออากาศร้อนมากค่ะทุกคนกลับแล้วไม่ไหว อีก สองร้อย เมตรเอาค้างไว้ก่อนเดี๋ยวจะมาเดินตอนเย็นแล้วกัน <laughs> ร้อนมากเลย <laughs> เรามาคือแบบโอ้โห เก้าโมงสิบโมงแล้วนะคะ ตอนแรกก็คือจะตื่นตั้งแต่เช้าๆแล้วแหละ แต่ว่าเออขี้เกียจ เห็นมันครึ้มๆนึกว่าฝนจะตกก็เลยแบบ อืม ขอนอนสักหน่อยตื่นมาโอ้ แปดโมงกว่าละ <laughs> เดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆ อุ้ยเขามีขายน้ำแข็งใสด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปอุดหนุนชาวบ้านกัน เดี๋ยวเราสั่งเป็นโกโก้เย็นนะคะ ทุกคนคลายร้อน แต่ว่าน้ำแข็งใสนี่เครื่องหมด อดเลย
Going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น แต่งร้านได้น่ารักน่านั่งมากเลยนะคะ ต้องมาแบบตอนเย็นๆนะคะ จะได้ไม่ร้อน อ่า ฝั่งตรงข้ามนั่นก็จะเป็นแบบร้านญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ ตกแต่งน่ารัก เดินทางมาที่นี่มายังไงนะคะ ก็คือง่ายๆเลยนะคะ จี พี เอส มาง่ายมากเลยนะคะ ตรงเนี้ย แล้วก็เขาก็จะมีที่จอดรถนะคะ แต่แนะนำว่ามาช่วงเช้าๆนะคะ จะไม่ร้อน แล้วก็ที่จอดรถจะไม่เต็ม หรือว่ามาช่วงเย็นๆนะคะ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야
ด้านหน้าร้านค้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดจอดรถ อันนี้เราสามารถจอดรถได้ยาวไปถึงนู่นเลยนะคะทุกคน คลองแม่ข่านะคะ สวยมากเหมือนเราไปเดินเที่ยวที่ญี่ปุ่นเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปชิคๆสไตล์ญี่ปุ่นเยอะแยะเลยนะคะ ใครมาเที่ยวเชียงใหม่ก็อย่าลืมแวะมาเดินเที่ยวชมคลองแม่ข่า แล้วก็อุดหนุนร้านของชาวบ้านนะคะ วันนี้ลัคกี้เจนก็ขอตัวไปก่อน ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ
뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.